ถึงเกาหลีแล้วทุกคน เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังว่าเรื่องตมจะเป็นยังไงนะคะ เพิ่งวันแรกเองนะใจเย็นๆ
เริ่มเลยค่ะ
ฮัลโหลทุกคนต้อนรับสู่ช่องสุพิชสแนปอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนแท็กซี่กำลังจะเข้าเมืองแล้วนะคะ ซึ่งเตยเชื่อว่าทุกคนตอนนี้ที่กำลังจะมาเที่ยวอะน่าจะรู้สึกแบบกังวลแล้วก็ตื่นเต้นแบบผ่านตมว่าเออมันเป็นยังไงมันโหดไหมเราต้องเตรียมตัวยังไง ตอนแรกเตยกะจะแบบเออพยายามเก็บข้อมูลแล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ความจริงคือเหมือนแบบไม่รู้เลยอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาดูประวัติของเราด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าของเตยก็คือพาสปอร์ตใหม่ด้วยนะคะ มีประเทศเดียวที่เพิ่งไปมาก็คือเวียดนาม แล้วก็นี่ก็มาเกาหลีก็เลยแบบ ไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังจริงในส่วนของเรื่องการผ่านหรือการตรวจคนเข้าเมือง แต่ก็พยายามเตรียมข้อมูลมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะให้ได้ก่อน ในเรื่องการท่องเที่ยวแบบรู้ให้ได้ว่าวันนี้เราจะไปไหนละแวกนั้นมีอะไร หรืออย่างน้อยคือบอกตัวเงินให้ได้ว่าเราเตรียมเงินมาเท่าไหร่ หรือว่าคิดว่าจะเข้าเมืองยังไงคืออะไรพวกนี้แต่ว่าน่าจะสำคัญนะ แต่ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าเข้าเมืองแล้วก็มาถึงก็คือฝนตกต้อนรับเลยจ้า แล้วก็คือตอนแรกอะดูพยากรณ์อากาศมา ก็คือเขาบอกว่าเฮ้ยปากจะแดงเลยวะช่างมันเถอะทาไปแล้ว คือดูพยากรณ์อากาศอะเขาบอกว่าจะอากาศประมาณติดลบ แต่ตอนเนี้ยไม่อากาศคือสบายไม่หนาวเลย ทริปนี้เป็นทริปเปย์ตัวเองนะคะ เน้นความสบาย ขอให้ทริปนี้เป็นทริปที่ราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างสมปรารถนาดังใจคิด อยากซื้ออะไรก็มีให้ซื้อ อยากกินอะไรก็มีให้กิน สาธุ คลิปนี้นะ เตยใช้กล้องตัวใหม่ค่ะ ก็คือ Osmo ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม นะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใด ก็คือเตยใช้ตัว สอง มาแล้ว แล้วก็พอเห็น สาม ใครมันจะอดใจไหว เห็นแล้วก็อยากได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า คุณภาพของกล้องจะเป็นไง อันนี้คือเซตเป็นค่าเริ่มต้นแบบโบโบเบเบ้คนที่ไม่ถนัด ไอ ที ใช้ เผื่อใครที่อยากจะได้รุ่นนี้อยู่เนี้ยจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะซื้อหรือจะไม่ซื้อดี ไป Let's go มันก็จะประมาณทุลักทุเลสุดๆ ทริปนี้ก็คือกี่วันนะจริงๆก็แค่สาม สามคืนสี่วันนะที่เกาหลี มาเดี๋ยวพาดูห้องกันก่อนนะคะเผื่อใครที่อยากจะมาเกาหลีแล้วก็ไม่ได้อยากพัก Airbnb อยากหาโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมืองราคาโอเค เข้าไปก็เนี่ยตามที่เห็นนะทุกคน อ่างล้างหน้า แล้วก็ มีน้ำให้สองขวดน้อยๆ แล้วก็เตียง แล้วก็น่าจะวางกระป๋องกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ขอตัวไปเก็บข้าวเก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไปไหนบ้าง อันยองอาเซียว ได้เจอเพื่อนๆแล้วค่ะ
เฮ้ยกล้องใหม่อ่ะ
คือตอนเนี้ยเอาจริงว่าทุกคนถ่าย vlog อะแล้วคือไม่รู้ว่าจะโฟกัสกล้องใครก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ
นี่ก็นัดมินนี่นะคะ
แล้วก็ตรงนี้ที่เตยมาก็คือแถว Hannam นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าที่แบบเขาฮิตฮิตกันอยู่ก็จะมีตัวบัลเล่
ที่พาไปคือจะเป็น wine bar นะคะ ซึ่งเมื่อวานถามเพื่อนเกาหลีคนนึงเขาบอกว่า
อ่า
อันเนี้ย wine bar ดีมาก
เอาเหรอ
อาหารกลางๆ แต่ขนมคือ the best in Seoul เขาพูด
แล้วกินไวน์กับขนมเลยเหรอ
เออ
เพิ่งวันแรกเองนะใจเย็นๆ
เริ่มเลยค่ะ
เมื่อกี้เราอยู่ในร้านแล้วทำไมเราออกมาอยู่ข้างนอกกันคะ
เราหิวอ่ะวันนี้ฟังกับพลอยยังไม่ได้กินเลยเลย
แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถมท้อง
รองท้อง
เออรองท้อง
ถมท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ถมท้อง
ให้อภัยด้วยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะคะ คืออีมาร์ท นี่แอบดูขนมในอีมาร์ท คือแต่ที่นี่ของเขาเยอะจริง แล้วอยู่ตรงนี้อยู่สาขาใกล้ๆแบบ อยู่ระหว่าง Hannam กับอีแทวอน ฉันงงมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คือยังไงรองเท้าเปิดอีกแล้ว ครั้งที่แล้ว Holiday with เจนสุดา พี่ฟางก็หลุด
เออ ใช่นี่คราวนี้ก็รองเท้าหลุดเหมือนกันเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรนะ
ตอนเมื่อกี้เหมือนเดินเจอฝนกันทั้งคู่แล้วก็แบบ
แล้วมันแบบจุ่ม
อ๋อ
จุ่มเลยอ่ะ
ลงไปในฝน
เอาเหรอ
ใช่
กลับมาถึงร้านแล้วทุกคน เดี๋ยวเริ่มกินก่อน แล้วเดี๋ยวจะกินยาวแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวมาดูนะว่าพรุ่งนี้จะไปไหน ตามนั้นนะคะ ขอตัวไปกินก่อน
เฮ้ย กลิ่นใช่มาก
คืออ่ะ
ปกตินานไม่ใช่แบนๆหรอ
มันขนมปังมันอร่อยเว้ย
นานมากที่ออกไปนานมากที่ออกไปอ่ะนานสุด
ก็เลยอยากถ่าย
นานค่ะ หรือมันก็คือแป้งแบบเขาแต่มันมันเป็นแป้ง
อร่อย
ๆปกตินานมันมันมันเป็น
กรอบๆอ่ะ มันแบนๆเออ
มันแบนๆปะ
มันนุ่มมาก
โรตีป่ะ เออ
มันนุ่ม มันฟู มันเหนียว มันหนุบ มันแบบ มันอร่อย
อ่ะอ่ะกิน
แล้วซอสคือแบบมีความกลิ่นแบบกลิ่นแกงเขียว
อันนี้ค่ะ
มึงกูไปขอ
หวานอะ อร่อย
ช้อนส้อมเขาสองรอบละ
ดื่มหมดแก้วกันไปแล้วนะ
รอบหนึ่ง
ไม่จบ
คนที่รู้จักเราจะรู้ว่าเราเป็นแบบตัว hover อ่ะ
เรามาต่ออีกร้านหนึ่งค่ะเดี๋ยวมาให้ดูว่ากินอะไรกันอีกนะคะ
จะดูด เขาเรียกอะไรอะเป็นตัวเก็บอ่ะ แต่ตอนนี้จะไม่เก็บแล้ว
กดกดกดตัว
อุ้ย
โอ้
อย่างเงี้ยอุ้ยแต่มันที่มือ
มันทิ่มมันทิ่มไปแล้ว ระวังระวัง ขึ้นหนออันนี้ขึ้นหนอ
ไม่เป็นไรก็เราก็จุ๊บเลยขึ้นเพื่ออะไรอ่ะ
แล้วก็จุบเลย
แล้วก็จุ๊บเลยให้มันกินง่าย
ขึ้นเพื่ออะไรเพื่อเท่ ก็เนี่ย
อืม อืมกระเทียมดองดี
พอเราถึงโอลิฟยังแล้วนี่ ไปดูกันเลย
One step 다가와줘 like a lila 나만 사랑한다고 가져왔던
ครั้งที่เราไปซื้อสีนี้ไป แต่คือแบบ ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยอะคือพอไปไทยจริงๆเรารู้สึกว่ามันใช้ไม่ค่อยได้สำหรับผิวเตยนะคะ โอเคอันนี้ที่เขาแบบ วื้อวึงกันที่ไทยสุดๆฉันเจอแล้วจ้ะ หนึ่งหมื่น เก้าพันวอนตอนนี้เซลล์อยู่ด้วยนะคะนี่มินนี่ นี่แต่แต่งตัวประมาณนี้ โอเค ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันโอเคเราออกมาจากโอลิฟยังแล้วค่ะผลประกอบการที่ได้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวไว้จะมา unpack ให้ดูอะอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอ๋อ <laughs> งงมากพี่พาว
안녕하세요
ไปโอลิฟยังมาแล้วแล้วอีกที่หนึ่งที่จะไปก็คือ อะไรอะ Pancake House
ไปไหน The Original Pancake House คือแบบแฮมไข่เออวาฟเฟิลอะไรเงี้ย
อ่า ก็คือ feel brunch อะไรอย่างงี้
เป็นแบบ English breakfast อะไรอย่างงี้
อ๋อ English breakfast โอเค
เออ นี่มีอันนี้ค่ะ
มี ทาว
Korean Dining Pub ไม่ใช่อันนี้
อ๋ออันนี้เหรอ
อันนี้เรามาคืออันนี้นะ ตรงข้ามเบนส์คุกกี้เนี่ย มันเป็นแบบ เป็นดื่มไว้ไว้ทานกลางคืน ไว้ดื่มแก้แฮงต่อหรืออะไรเงี้ย มันมีแบบพวกโอเด้ง
อ๋อ
แล้วมันก็มีห้องแบบห้อง private เยอะมาก ใครจะมาเดท ใครจะแบบ ไม่อยากให้เจอใคร ไม่อยากให้เห็นมาตรงนี้นะคะ ดีมาก
사랑해, 좋아해, 촌스럽지만 이렇게 고백해, 멋은 없어도.
เมื่อกี้เราสั่งอาหารไปแล้วค่ะทุกคนแต่ตอนนี้เตยมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือตั้งแต่ก่อนมาเกาหลีคือเตยไป fitting ละครแล้วทีเนี้ยเตยเป็นสิวคือไม่ได้จะเข้าสปอนเซอร์หรืออะไรเลยแต่อยากจะให้เห็นความสามารถพิเศษของเพื่อนสาวนี่เห็นสิวเม็ดนี้ไหมคะ
เดี๋ยวสำหรับคุณเตยเนี่ยนะคะ หมอคิดว่าสะกิดได้สะกิดให้มันระบาย
เราจะเก็บ แล้วมันจะเป็นรอยไหมมันกลางหน้าผากอยู่นะ
ไม่เป็นรอยไม่เป็นรอย คือมันเป็นแป๊บเดียว แล้วคุณคุณเตยก็ไปทานู่นทานี่ให้มันแบบจางๆลงได้ ก็รีบทารีบทาเร็วก็จางเร็ว
หรอ เอาหรอ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ก็คือ buttermilk นะคะ แล้วก็วาฟเฟิลไก่ กาแฟเฮ้ยใช้ได้นะตอนแรกนึกว่าจะแบบตอนแรกนึกว่าจะขนลุกชิมชิมกาแฟ
หรอ ตอนแรกบุกกี้
เรียกว่าแบบ ใช้ได้เลยอ่ะมันเป็นลาเต้ที่แบบ ถือว่าคนที่ชอบดื่มกาแฟอะดื่มได้
แต่
โอเคทุกคนตอนนี้เตยอยู่ในร้านแทมบูรินนะคะ ซึ่งไม่ได้ถ่ายที่หน้าร้านเพราะว่าคือเห็นแถวคนน้อยก็เลยรีบเข้ามาเลยนะคะ สรุปก็คือคนเยอะมากข้างในแต่เตยก็ซื้อแหละเตยซื้อเป็นครีมเป็น hand cream นะคะสองอัน ร้านต่อไปนะคะที่เราจะแวะอยู่ไม่ไกลจากแทมบูรินเลยใกล้มากๆ ก็คือ All Day Sound Bar นะคะ ไปเข้าไปดู
I just wanna be with you right now. 너의 기억 속에 남아서 I just wanna be remembered. 너의 잔상 속에
ใครเป็นสาย K-pop ซื้อของตามศิลปินมาดูได้นะคะ อยู่ตรงฮงแดเดี๋ยวเตยจะแชร์ลิงก์เอาไว้อยู่ข้างใต้ description ละกันนะคะ With muu you หรือเปล่า ชิมิน
ฮีทนะคะอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มฝรั่งนะคะอัลบั้มภาษาอังกฤษนะคะ
โอเค
ซึ่งเพลงดีมากอยากให้ทุกคนได้ลองฟังกันนะคะ
เออ เราอยู่ที่ร้านฮงจูกุมิค่ะฮงแดอีกแล้วคือเป็นร้านที่แบบถ้ามาเกาหลีแล้วแบบไม่มากินอ่ะแบบรู้สึกว่าแบบขาดอะไรไปมันไม่ได้แบบต้องกินแล้วสั่งแบบต้องสั่งแบบเผ็ดด้วยนะทุกคนมันจะได้แบบ Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สองไม่ใช่วันที่สามแล้วนะคะที่เราอยู่ที่เกาหลีนะตอนนี้แต่ก็ออกมากินข้าวคนเดียวแต่พี่พาวคือเมื่อคืนเขากลับหกโมงเช้านี่ก็เลยแบบปล่อยเขานอนไปนะคะนี่ก็เลยออกมากินข้าวคนเดียวก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมิทาวโซนะคะอยู่ใน garosugil เนี่ยแหละซึ่งก็เป็นร้านที่เคยมาอยู่แล้ว feel American breakfast นะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านค่ะ
I'm going in, so wish me good luck. Yeah,
คือนั่งคนเดียวเราถ่ายคลิปก็จริงๆก็เขินเหมือนกันนะ
Boost. Let's turn up the love. No, it is way too late, but I just can't get my eyes off you. Maybe we.
ค่ะขณะนี้เวลาบ่ายโมงสี่สิบสี่นาทีนะคะ
โนฉันเปิดคลิปไปแล้วจ้ะ
อ้าวก็คือพามาแล้วนะคะ นี้เราอยู่ที่โซฟอเรสต์นะคะ
เย
เรามาเที่ยวธรรมชาติกันบ้างนะคะ
้
ตอนแรก plan คือจะมาตั้งแต่เช้านะคะ
อืม
คือถ้าตั้งแต่เช้าคือฉันก็ไม่ต้องนอนนะคะ
<laughs> โอ้เธอทำได้ไงเก่งมาก ใครมาเที่ยวเกาหลีแล้วแบบกลับบ้านหกโมงเช้าเหมือนพาวบ้าง คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย ว่าอะไรมันคือสิ่งที่ทำให้ต้องกลับบ้านหกโมงเช้างงเออ
มันคือไป ไปกินไปอะไรอย่างนี้ต่อ
แต่วันนี้โซฟอเรสไม่ได้แบบมีแค่ใบไม้เปลี่ยนสีทุกคนมันเหมือนแบบมีตลาดพอดี เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูตลาดนิดนึงไหม
ใช่ เออได้
เออ
ตรงนี้ไม่เคยมาเลย
ใช่อะ คือเรื่องราวอ่ะเมื่อกี้คือเราไป happy birthday น้องหมาเขาเขามีน้องหมาอายุยี่สิบขวบพอเราแบบเหมือนทำกิจกรรมกับเขาอะเหมือนว่าเดินผ่านแล้วก็
อ่า
happy birthday อะไรเงี้ยเขาก็เอาเค้กมาให้อะเธอ
เออ น่ารักมาก
เค้กน่ารักมาก อบอบทริปนี้เป็นทริปเปย์ตัวเองนะคะเน้นความสบาย
Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love.
อันนี้ได้สั่งเป็น ลาเต้บีนอะไรสักอย่าง มันคือลาเต้อะแล้วก็หอมกลิ่นวานิลาแบบนิดหน่อย แล้วก็หวานแบบไม่มากนะคะ โอเคมารีวิวเจ้าทาร์ตที่สั่งเมื่อกี้ได้สั่งเป็นเขามีสองรส มีรส ฟักทอง เออ แล้วก็รสเกาลัด อันนี้สั่งเป็นเกาลัดมา จะบอกว่าอร่อยเลย ตัวครีมเขาแบบ หวานเบาๆ แบบ texture เบาๆ แล้วก็เป็นไส้แบบเกาลัดกวน มันจะไปหวานมากที่เกาลัด แต่ก็อร่อยอะ นัวๆทุกคนอร่อย ต่อค่ะ มาถ่ายรูปตู้ของ บี ที เอส กันค่ะทุกคน ไป ดูแอบยาวอ่ะ กิจกรรมของผู้หญิงวัยสามสิบเอ็ด ที่มีความเป็นติ่ง เธอสิวชนะ สิวชนะ ไม่เป็นไร เรื่องสิวเป็นเรื่องธรรมชาติ เรื่องข้างหลังก็เป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนกัน
Falling deeper, colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기에
แหวน
자신
มา
น่ารักอันนี้ลูก
อันไหนดีอันนี้
แหวนสามี
น่ารักปิดเลย
อ่ะ ผู้หญิงวัยสามสิบเป็นอย่างนี้
โตแล้วทำอะไรก็ได้
สบาย ใช่
กันแล้วว่าเราจะถ่ายอะไรกับพี่พาว
ถ่ายรูปกับจองกุก
ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้น้องกุกเพิ่ง
มีอัลบั้มใหม่ค่ะ
ต้องค่ะพี่พาวอุดหนุนไปแล้วสามบั้มใหญ่
สายเชียร์ <laughs> ซื้อซื้อให้คนคนนี้ด้วยนะคะ
สุด โอ๊ย น่ารักเกินเลยเบ
น่ารัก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 
ยเกิน
เขินอ่ะทำตัวไม่ถูกเป็นปลาดิบครับ
พี่ออนแล้วก็พี่ออสสื่อนะคะ จากร้าน
สด ดอกไบโดครับ
และอีกร้านเลยนะคะ
โดนัทดิสเทอร์
เอ่อ
ไปกินกันนะครับ
ที่ไหนคะที่ไหนบ้างคะ
มีที่อุดมสุขครับ เอ็มควอเทีย แล้วก็อารีครับ
อ่า
สั่งออนไลน์ก็ได้ครับ
โอเค มากันกี่วันแล้วคะพี่พี่
วันนี้หกวัน
น่าจะหกวันนะหกวันแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวจะถ่ายอาหารให้ดูนะเธอ อันนี้เป็นหม้อไฟปลา เราเคยมากินร้านนี้แล้วนะเธอที่ตอนถ่าย ที จี เอ เอฟ แล้วเขาก็มีปลาดิบ
คือไงก็
ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่ทานเพราะอะไร เพราะเราจะตั้งใจกิน
กินลำบาก เราตั้งใจตั้งใจกิน
ใช่ ต้องให้กิน เราอยากปิดคลิปเลยสองหวังว่าจะตามรอยกันได้นะคะ จะพยายามแปะพิกัดให้ได้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอด้วย ทุกคนขอด้วย